ทอดปลา อันนี้ปลาสลิดนะครับ ปลาสลิด นี่เขาเรียกปลาอย่างกับปลาสลิด ใช่ไหม
ปลา ปลา
ปลาสลิด ใช่
ปลา
ปลาสลิดแดดเดียว
ที่ปลาสลิดนี่กับปลา
อันนี้ทอด ชุดแรกนะครับ น่าทานมาก
ให้กรอบ รอให้มันแบบ ให้มันสุกเราจึงกินทีเดียว ที่แอน แกง คือข้าวเหนียว บ่ได้มีแนวคีบเลย ไม่คีบเลย คีบไม่ใช่ กลับไปว่าตัวนี้กลับแล้วบ่ ยังขีบแค่เดียวมันติดอันนี้งอ งอ
สุกแล้วนะครับ ปิดแก๊ส
บ่ได้ปิดเร่งไฟจักหน่อย
ผ่อนแก๊ส
บ่ได้ผ่อนเด้เร่ง
เอาเหรอเร่งแก๊ส
เพราะว่าน้ำมันมันจะได้ออก
เร่งแก๊สให้ร้อนนะครับน้ำมันจะได้ออกจากปลา
มันจะได้บ่อมน้ำมันถ้ามันร้อนๆมันบ่อมน้ำมันเลย ถือเอา
เราวางไว้ให้น้ำมันสะเด็ด ค่อยใส่จานนะครับ แล้วก็ทอดใหม่อีกรอบหนึ่ง ใส่ลงไปเลย ว้าว อื้อหือ
ไม่รู้ไป
ถึงมันสักพักก็เทใส่จานนะครับ ใส่จานเลยมั้ยแม่
ไปเลยค่ะ
แต่ว่าทอดตัวนี้กรอบมาก เทใส่จานเลยนะครับ สวยงาม นะครับ น่าทานมาก อันนี้ทอดครั้งสุดท้ายครับ มาทานด้วยกันเด้อครับ แซ่บๆน้ำกันครับ